จ่ายเงินงบประมาณภารกิจไปให้กับท้องถิ่น
อืมฮึ
เขายัง กล้าที่จะทำถึงขนาดนี้
อืม
ถ้ายุบอบจ.เสร็จแล้วก็จะอ้างว่าท้องถิ่นเล็กๆการพัฒนา โครงการใหญ่ๆท้องถิ่นเล็กๆไม่สามารถทำได้เพราะเนื่องจากเป็นท้องถิ่นที่เป็นโครงการที่เชื่อมโยงระหว่างตำบลถึง3ตำบล
ฮะ อืมฮึ
หรือระหว่างอำเภอนี้ไปยังอำเภอโน้นเพราะฉะนั้นส่วนกลางต้องทำเองภูมิภาคต้องทำเอง
ครับ
ก็จะเกิดการ จ่ายเงินทอนอันมโหฬารเกิดขึ้นนั่นคือความถนัดของรัฐบาลนี้ครับ
อืม ซึ่งหลักคิดอย่างนี้ก็คือหลักคิดรวมอำนาจไม่ใช่กระจายอำนาจ
รวบอำนาจหรือที่เรียกว่าเผด็จการนั่นแหละ
อืมครับ <chuckles> อืมขออนุญาตถามเลยไปนิดนึงเรื่องของพิมพ์เขียวประเทศไทยที่ประชาธิปัตย์กำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยเรื่องของท้องถิ่นที่บอกว่าจังหวัดจัดการตนเองเนี่ยจะมีรูปแบบเป็นยังไงฮะ
รูปแบบก็คือหนึ่ง รูปแบบของการพัฒนา
ครับ
รูปแบบของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
อืมฮึ
รูปแบบส่งเสริมการประกอบอาชีพรูปแบบการจัดการศึกษารูปแบบสุขภาพอนามัย
ครับ อืมฮึ
หรือโครงสร้างพื้นฐานส่วนเรื่องกระบวนการยุติธรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในความมั่นคงให้รัฐบาลกลางไป
อืมฮึ
นั่นคือรูปแบบกว้างๆเดี๋ยวจริงๆก็ บ่ายโมงครึ่ง วันนี้จะมีการประชุมคณะทำงานชุดนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อก็คือจะมา
และก็มีผลงานวิจัยที่เราให้อาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาลัยไปทำการวิจัย
อืมฮึ
วันนี้จะสรุปผลการวิจัยและก็นำไปสู่รูปแบบพิมพ์เขียวในเรื่องของท้องถิ่น
อืมฮึ
ปกครองตัวเองครับ
ครับโครงสร้างคร่าวๆโครงสร้างคร่าวๆจะเป็นยังไงฮะ
หรือจังหวัดปกครองตัวเองอะไรครับ โครงสร้างคร่าวๆก็เป็นแบบนี้ฮะ
อืมฮึครับ
คือหนึ่งมีการเลือกตั้ง ผู้ว่า
อืมฮึ
นะฮะก็นอกนั้นก็ไม่มีรายละเอียด แล้วก็การจะทำนโยบายต้องสอดคล้องกับความเป็นจังหวัดนั้นๆเช่นคุณเฉลียวเป็นคนนครศรีธรรมราชหรือคนพัทลุงหรือคนสงขลาก็สุดแล้วแต่
อืม ครับ อืมฮึครับ
รูปแบบของความเป็นสงขลาจะต้องเปลี่ยนต้องแตกต่างจากรูปแบบของความเป็นภูเก็ตของความเป็นเชียงใหม่
อืม
เหล่านี้เป็นต้น
ครับ อืมก็แต่ละจังหวัดก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่า
ถูกต้องครับ
ลักษณะของภูมิประเทศทรัพยากรธรรมชาติแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างคุณเฉลียวครับ
ฮะ
พวกผมต่อสู้ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพัฒนาทะเลสาบสงขลา
อืม
เพื่อที่จะให้เป็นแหล่งเพาะเลี้ยง อาหารโดยธรรมชาติแหล่งน้ำที่ทำการเพาะปลูก แล้วก็เป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำที่ ใช้ ต้นทุนถูก หรือแม้แต่ในเรื่องของการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือป้องกันน้ำท่วมเป็นที่รองรับน้ำได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมาจากอีสานมาจากทางเหนือเขาก็ไม่เข้าใจ
ครับ อืม อืม
เราเสนอโครงการไปเท่าไหร่วิจัยกันเท่าไหร่เขาก็ไม่ส่งเงินงบประมาณมาให้
ครับ
อย่างนี้ ต้องให้ท้องถิ่นเป็นผู้จัดการดูแล
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ครับ อืมครับมี
โอเคครับเชิญครับ
นิดนึงฮะมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าในอนาคตโมเดลของประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมีการยุบราชการส่วนภูมิภาคที่พูดถึงว่าเป็นอุปสรรคและปัญหาของการกระจายอำนาจอยู่
ต้องเล็กลง
อืม
ค่อยๆเล็กลงจนกระทั่งเห็นว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้ว
อืม
ก็ต้องยุบไป
ครับ
เหมือนอย่างญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีภูมิภาคมีแต่ท้องถิ่นกับส่วนกลาง
อืมครับ
แต่ในขณะที่พรรคเพื่อไทยจะยุบอบจ.ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
<laughs> ครับ
เป็นเรื่องใหญ่เลย
อ่าฮะครับ
ถามว่านายกอบจ.โคราชนายกอบจ.อุดรซึ่งใส่เสื้อแดงอยู่เนี่ยนะ
อ่าฮะ
เขาจะคิดอ่านยังไง
อืม
ยังไม่เป็นทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนผมจึงบอกกันเนี่ยต้องถามพี่น้องประชาชนซะก่อน
ครับ
พวกผมนี่ถามพี่น้องประชาชน เป็นรูปแบบของการสำรวจออกมาในรูปแบบงานวิจัย
อืมครับ
ก็ต้องการให้ท้องถิ่นโตขึ้น
อืม
ส่วนจะเป็นรูปแบบอะไรยังไงนี่
ครับ
เราก็จะค่อยๆวิวัฒนาการ
อืมครับ
จริงๆแล้วเงินงบประมาณที่เขาบอกให้จัดให้ท้องถิ่นถึง 30% นะปีพ.ศ. นี้
อืม
รัฐบาลนี้ไม่ยอมจัดเงินงบประมาณให้จนเป็นเหตุให้ท้องถิ่นมา
อืม
ชุมนุมกันเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว
ครับ
และก็ยอมโอนอ่อนผ่อนตามว่าที่
ให้ 28%
ยังไม่จัดให้เดี๋ยวจะตัดจากที่อื่นมาวางกองและก็ส่งให้กับท้องถิ่นไป
อืมครับ
นั่นก็เห็นเจตนารมณ์ของการเป็นผู้บริหารที่ไม่เห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนในรูปแบบของการปกครองตัวเองครับ
อืม อืมครับครับเอาละครับขอบคุณครับคุณถาวรฮะขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณครับคุณถาวรเสนเนียมนะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะก็แน่นอนที่สุดว่าอนาคตเนี่ยในส่วนท้องถิ่นเองจะเปิดเกมรุกมากกว่านี้นะครับรุกไปถึงขนาดว่าจะต้องมี การกระจายอำนาจในรูปแบบใหม่ก็คือรูปแบบของจังหวัดจัดการตนเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีหลายจังหวัดนะครับที่เริ่มทำโมเดลของตัวเองนะครับตาม ที่คณะกรรมการปฏิรูปประเทศไทยได้เสนอไว้นะครับก็คือคณะกรรมการชุดคุณอานันท์ปันยารชุนนะครับให้มีจังหวัดจัดการตนเองนะครับเป็นการกระจายอำนาจอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ผมไปที่คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับอย่างที่บอกก็คือว่านี่คืออีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในรัฐบาลเองนะครับก็ออกบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องไม่ทราบรายละเอียดที่คุณปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขเป็นคนเสนอมานะครับแล้วก็บอกว่าไม่ควรจะพูดกันในขณะนี้นะครับเพราะว่าจะกระทบต่อคนจำนวนมากนะครับแล้วก็ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าจะยุบหรือไม่ยุบนะครับแต่ว่าการดำเนินการอะไรจะต้องทำอย่างมีเหตุและมีผลรอบคอบนะครับเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นความรู้สึกของคุณปรีชาเพียงคนเดียวนะครับนี่คือเสียงที่มาจากคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับบอกว่าน่าจะเป็นความรู้สึกของคุณปรีชานะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณปรีชาพูดนะครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยเห็นพ้องต้องกันว่าจะเสนอกฎหมายให้ยุบองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศในเร็วๆนี้เนื่องจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับมีปัญหาเรื่องของการทับซ้อนกันของพื้นที่นะครับงานก็ทับซ้อนกันนะครับเกิดความสับสนเรื่องงบประมาณนะฮะ นี่นะก็เลยเสนอบอกว่าให้ยุบอบจ.แล้วโอนคนนะฮะโอนภารกิจนะครับโอนงบประมาณไปให้กับอบต.และเทศบาลนะครับนี่ฮะ เป็นเสียงที่มาจากผู้นำที่อยู่ในพรรค เพื่อไทยและก็รัฐบาลด้วยกันเองนะครับ ผมไปอีกพื้นที่หนึ่งนะครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับตามความจริงก็เป็นบุคคลที่น่าจะได้ประโยชน์โดยตรงนะครับจากเรื่องของการที่จะมียุบองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแต่ว่าเขาก็กลับไม่เห็นด้วยนะครับกลับไม่เห็นด้วยนะครับผมไปที่จังหวัดระนองนะครับคุณวิชัยศรีเจริญนะครับเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางหินอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะครับก็พูดกับผู้สื่อข่าวเรื่องของข้อเสนอให้ยุบอบจนะครับนี่บอกว่า ในตัวของคุณวิชัยเองบอกว่าไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอบจเปรียบเสมือนศูนย์รวมการทำงานหรือคอยเป็นหางเสือให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆนะครับในการกำหนดกรอบและทิศทางในการพัฒนานะครับหากยุบอบจจะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆเหมือนกับว่าขาดหางเสือไม่รู้ทิศทางในการพัฒนานะครับว่าทิศทางในการพัฒนาจะเดินหน้าไปอย่างไรนะครับนี่คือคนที่จะได้ประโยชน์โดยตรงนะครับก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับถ้าหากว่ามีการยุบอบจหมายถึงภารกิจต่างๆที่อยู่ภายใต้การดูแลของอบจงบประมาณบุคลากรจะถูกถ่ายโอนไปให้ท้องถิ่นนะครับ ท้องถิ่นอย่างอบตและเทศบาลแต่ว่านี่คือผู้บริหารของอบตยังไม่เห็นด้วยเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณสมชาย ข้ามสมุทรนะครับเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองระนองนะครับก็พูดเหมือนกันบอกว่าตนก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับแนวคิดที่จะมีการยุบอบจนะครับนี่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับก็บอกว่าเหมือนกับว่าเป็นการลิดรอนสิทธิของประชาชนลงไปเรื่อยๆนะครับ หากมีอบจ และอบตและเทศบาลไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นการส่งสัญญาณเห็นว่านี่คือรัฐบาลกระจายอำนาจจากส่วนกลางไปให้ประชาชนได้ปกครองตนเองดูแลกันเองนะครับนี่คือหลักการของการกระจายอำนาจนะครับนี่คือคนที่จะได้ประโยชน์โดยตรงนะครับก็คือ เทศบาลนะฮะเทศบาลไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองหรือเทศบาลนครนะครับจะได้ประโยชน์โดยตรงจากการ ยุบทิ้งอบจตามข้อเสนอของคุณปรีชานะครับแต่ว่าผู้บริหารทั้งสองที่ผมสื่อให้เห็นว่าเขายังไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าผิดหลักการของการปกครองในระบบประชาธิปไตยที่จะต้องกระจายอำนาจให้กับประชาชนในการปกครองและดูแลแก้ไขปัญหาของตัวเองนะฮะ อันนี้คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คล้ายๆกันนะครับทีมข่าวของเรานะครับได้ไปคุยกับคุณ ชัยศิริ สุภรักษ์จินดานะครับเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ทำนองว่าไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยที่จะมีการ ยุบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีมาอย่างยาวนานนะครับถ้าเล่าตำนานไปนิดนึงก็คือ เริ่มต้นตั้งแต่โน่นแหละครับเมื่อปี 2476 นะครับที่เริ่มจะมี รูปแบบการปกครองที่มีการกระจายอำนาจลงไประดับจังหวัดนะครับสมัยนั้นยังมีเป็นสภาจังหวัดนะครับเรียกว่า สภาจังหวัดหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าสจนะครับสจในสมัยนั้นก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดสวมหมวก2ใบนะครับ หนึ่งก็คือเป็นผู้ว่าอยู่ด้วยนะครับเป็นผู้ว่าอยู่ด้วยสองก็คือเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่ด้วยอีกตำแหน่งหนึ่งเป็น2ตำแหน่งเขาเรียกว่าสวมหมวก2ใบนะครับแล้วก็พัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งถึง มีการจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ที่มี การเลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัดและสมาชิกสภาจังหวัดไปเลือกตั้ง สมาชิกสภาจังหวัดขึ้นมาเป็นนายกอบจนะฮะแล้วพัฒนาการมาจนถึงทุกวันนี้นะครับมีการเลือกตั้งนายกอบจโดยตรงนะครับแล้วก็มีการเลือกสภาที่แยกออกไปต่างหากนะครับนี่คือพัฒนาการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ที่เรียกว่าอบจนะครับแต่ว่ามาถึงวันนี้เดินเข้ามาสู่เส้นทางที่นักการเมืองที่มีอำนาจอยู่ในขณะนี้นะครับบอกว่าจะยุบทิ้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแต่ว่าก็มีข้อเสนอใหม่ที่น่าสนใจก็คือว่าแทนที่จะยุบทิ้งนะครับหรือว่าเลือกยุบทิ้งอย่างอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มีข้อเสนอใหม่ที่มาจากคณะกรรมการปฏิรูปชุดของคุณอนันต์ปันยารชุนนะครับให้จัดการปกครองในรูปแบบจังหวัดจัดการตนเองนะครับตอนนี้ที่เชียงใหม่เริ่มทำเป็นรูปแบบแล้วนะครับและก็ที่จังหวัดน่านก็เริ่มทำเป็นรูปแบบแล้วที่ภูเก็ตก็เริ่มทำเป็นรูปแบบเป็นโมเดลของตัวเองในการที่จะให้มีจังหวัดจัดการตนเองนะครับแก้ไขปัญหากันเองเลือกตั้งบุคคลที่เข้ามาบริหารจะเรียกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าจะเรียกว่านายกเมืองก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก็จะมีสมาชิกมาทำหน้าที่คอยตรวจสอบการทำงานของนายกเมืองหรือผู้ว่าราชการเมืองนะครับนี่นะ เริ่มจะมีเป็นโมเดลนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเข้าใจว่านี่คือเกมรุกเกมต่อสู้กันระหว่างอำนาจหนึ่งก็คืออำนาจจากรัฐบาลกลางและอำนาจของรัฐบาลท้องถิ่นนะครับที่สู้รบกันในเชิงอำนาจแล้วกำลังมีคนยืนอยู่บนภูเพื่อที่จะดูว่านักการเมืองท้องถิ่นกับนักการเมืองที่อยู่ตรงกลางนี้จะเดินหน้าเกมรบนี้กันไปอย่างไรนะครับแล้วก็นี่คือการเดิมพันการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยนะครับว่าจะอยู่กันอย่างไรนะฮะเอาละครับนี่คือรายการผู้นำทำจริงนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับอนาคตท้องถิ่นคืออนาคตประเทศไทยวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ